เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ครับก็คือสามารถพับได้ครับ
นั่นคือ
ก็คือเต็นท์ครับสำหรับการไปเที่ยวแคมปิ้งหรือเป็นงาน activity พวก adventure activity ครับเป็น front garnish
สเกิร์ตล่างอ๋อเหรอนี่
ครับ ตรงนี้ครับด้านหน้าบริเวณด้านนี้ครับ
อ๋อโอเค
ตัวใหญ่สำหรับ ในการติดตั้งบนรถกระบะครับ
อื
ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัวเล็กเมื่อกี้ที่ว่า
ม
ตัวใหญ่ตัวนี้คือไม่สามารถติดตั้งบน cabin ตัวเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ตัวใหญ่
อ่าฮะ
ก็คือรับน้ำหนักได้200กิโลกรัมเหมือนกันก็คือได้2คน
อ่าอ่า
ชื่อของเราคือ Venture หลังคา Venture ครับ
เราก็ยังอยู่ในงานทาป้านะครับและอีกหนึ่งบูธครับที่น่าสนใจนี่ครับ MAXLINER ครับแล้วก็อยู่กับพี่เสกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ
ฮะต้องบอกว่าหลังจากที่โควิดนะมันทำให้งานทาป้า
ครับ
แบบต้องหยุดไปก่อนชะงักไปก่อนกลับมาครั้งนี้ต้องบอกว่าใน
ครับผมครับ
2023 นี้ยิ่งใหญ่อลังการคนเต็มงาน
ครับ
และของเราครับเท่าที่เอ๋เห็นแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรบ้างทำไมถึงมีเต็นท์ทำไม MAXLINER ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับจริงๆแล้ว MAXLINER ก็คือเป็นแบรนด์ของเรานะครับแต่ว่าในฐานะผู้ผลิตเนี่ยเราคือบริษัท Vanda Pack ครับ
แวนด้าแพ็คนะฮะ
ครับส่วน MAXLINER เนี่ยคือแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับ Automotive Part สำหรับ Vanda Pack ครับจริงๆเรามีแบรนด์ที่
อ๋อโอเค
เกี่ยวข้องกับ business ตัวอื่นด้วยแต่ว่าวันนี้ผมก็จะขอเฉพาะแค่ MAXLINER ที่เกี่ยวข้องกับตัว Automotive นะครับ
อ่ะ ได้เลย นะครับแล้วก็อย่างที่เห็น
สิน ครับ
พี่สิทธิ์ก็คือเจ้าตัว Ford Ranger ใหม่
ครับ
ของเราไปทำอะไรกับเขาอะไปทำอะไรมากมาย
ก็คือของเราเราผลิตพวก accessory สำหรับ
ครับผม
ผู้ที่สนใจในการที่จะตกแต่งรถ
อ่า
สำหรับ Ford Ranger ตัวใหม่เราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับก็เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยครับ
ครับผม มาดูกันฮะ อ๋อ
ก็คือซุ้มล้อหรือว่าเรา Fender Flare ครับ
ซุ้ม ล้ออ่าฮะ
อันนี้จะเป็นซุ้มล้อใหม่ที่เราทำให้เข้ากับตัวเฉดสีของตัวรถด้วยครับก็คือ ถ้าสังเกตตรงกระจกด้านข้างนะครับสีตรงนี้กับสีตรงนี้จะเป็นสีที่เป็นสีเดียวกันใช่ครับ
สีเดียวกัน
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าเนียนมากอ่ะ
ครับ
เนียนมากคือมันไม่แบบนะครับก็คืออันเนี้ยใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อ
ครับ
เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายนะราคาหรือสถานที่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนวันนี้เขาโชว์ของเยอะมาก
ครับผม
นะฮะ
เรา
อย่าเผาหน้าไอ้นี่ด้วย
ใช่ครับอันนี้คือจะเป็น
<laughs> นี่
side molding ครับของเราครับสำหรับ Ford ตัวใหม่ครับ
เออ
ก็คือทำสีเหมือนกันครับสีเดียวกับตัวกระจกก็คือจะเป็นดั้งเดิมของรถเลยครับ
แบบนี้เลย
ครับ
นะครับ เนี่ย
นอกจากนั้นก็จะมี side step ครับเราเรียก retractable side step ครับก็คือจะเป็นสาธิตให้ดูนะครับ
อ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ครับก็คือสามารถพับได้ครับ
ไม่มันใช้อะไรอ่ะมันใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่ไฟฟ้าครับ
แล้วเหมือนเห็นบันไดไม่ใช่
ก็คือ จะเป็นกลไกครับ เป็นกลไกทางด้าน
เฮ้ย
mechanic ครับ
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
ครับแล้วคือสมมติเรากดลงครับ
อ่าฮะ
โอ้ยโทษครับ
อ๋อก็คือใช้เท้าเอ๋ขออนุญาตลองได้ไหมพี่สิทธิ์
ก็คือ ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเอ๋จะเอาขึ้นก็คือเอ๋ต้องแบบนี้ใช่ไหม
ขอโทษนะครับต้องด้านในนี้ครับพอดีตัว
อ๋อโอเคโอเคแล้วมันจะหนีบขาไหมเอ๋ต้อง
ครับตัวเหยียบอยู่ด้านในครับ ไม่หนีบครับก็คือหนีบไม่หนีบครับ
อ๋อเฮ้ยง่ายอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาลงก็คือ
เอาลงครับเบาๆก็ลงแล้วครับใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเบามากเบามากไม่ได้ออกแรงเลย
ก็คือ ใช่ครับใช่
แล้วก็ไม่ต้องกลัวหนีบอย่างที่เอ๋บอกเฮ้ยได้เออ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งครับที่ว่าเผื่อถ้าลูกค้าแบบบางคนคือตัวนี้คือสามารถจะป้องกันรถได้ด้วยเวลาที่สมมติว่ามีใครขับเข้ามาแล้วจะมาชนเราเนี้ยครับก็จะเจอตัวนี้ก่อนเพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าระยะห่างตรงนี้จะล้ำออกมาจากตัวรถนิดนึงครับ
นี่คิด อ๋อ คืออย่างนี้พี่สิทธิ์คืออันเนี้ยส่วนใหญ่อะเราก็จะเห็นบันไดข้างอันเนี้ยไม่ต้องเก็บก็ได้ใช่ไหมเราก็ปล่อยอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าอยากจะเก็บ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
ก็คืออย่างที่บอกเอาเท้าแหย่เข้าไปปุ๊บเขาก็จะพับเก็บขึ้นไปเอง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งน่าสนใจมากๆยังไม่พอมีอะไรอีกนี่แค่คันเดียวนะนี่แค่
ครับ ครับ
Ford Ranger นะ
นี่แค่ Ford Ranger ครับ
โอ้ มา
อันนี้ครับเดี๋ยวขึ้นไปชุดใหญ่ครับ
โอ้โห ดูนี่
อันนี้ก็จะมีด้านหลังของเราครับก็คือจะเป็นตัวฝาครอบกระบะครับ อันนี้เป็นฝาครอบกระบะสำหรับตัว Ford Ranger Next Gen เลยเพราะว่าแต่ว่า
ครับผม
Next Gen ตัวนี้มันจะเป็น Wildtrak ครับก็คือเป็นรุ่น
อืม
Wildtrak รุ่นที่เป็น
อ่า
Limited ของเขา
ครับผม
เราก็จะทำตัว Max Cover ตัวนี้มา
อ่า
ที่สามารถติดตั้งกับตัว Ford Wildtrak ได้โดยที่ไม่ต้องเอาตัว
อ่า
Sport Bar ที่เขาให้มาเนี่ยออกจากตัวรถครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือบางคนที่ว่าติด ได้ของที่ติดมาจากรถแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากจะสูญเสียตรงนั้นไปแต่จะทำยังไงที่ว่าจะเพิ่ม
โอเค อ่า
accessory เข้ามาโดยที่จะสามารถรักษาตัวของเดิมที่ได้มาได้
อืม อืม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 
เราก็เลยดีไซน์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับตัว Ford Wildtrak โดยเฉพาะครับ
โอ้ยดีอ่ะต้องบอกว่าอันนี้ดีมากเพื่อนๆเพราะว่า เราไม่ต้องไปแกะหรืออะไร
ครับ
และถ้าในรุ่น Ranger ธรรมดาก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันเลย
ครับ รุ่น Ranger ก็ติดตั้งได้แต่ว่าเราจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับเพราะว่า
อ๋อมีอีก
มีตัวหนึ่งครับเนื่องจากว่าตัว sport bar ที่มากับตัว
ครับผม
Wildtrak เนี่ย
อ่า
ก็คือติดอยู่ที่ขอบกระบะแล้ว
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ Wildtrak เนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่สวย
มันจะไม่คุมครับต
อ่าโอัเค
วฝาครอบมันจะไม่คุมออกมา
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องผลิตอีกตัวหนึ่งที่สามารถจะคุมแล้วก็ครอบตัวขอบของกระบะครับ
โอ้โหสุดมากนะครับอันนี้ก็คือจะเห็นแล้วนะอ่ะ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ยุ่งข้างล่างนะข้างล่างคันนี้ไม่มีแต่คราวนี้เราไปยุ่งอยู่ข้างบนครับ
ครับผม ครับผม ครับผมอันนี้คือ
นี่
ใหม่ล่าสุดเลยครับต้องบอกว่าใหม่ที่สุดแล้วณตอนนี้ที่เราผลิตขึ้นมาของ MAXLINER ครับ
นั่นคือ
ก็คือเต็นท์ครับสำหรับการไปเที่ยวแคมปิ้งหรือเป็นงาน activity พวก Adventure Activity ครับก็คือจะตอบโจทย์สายลุยๆหน่อยครับที่ว่าอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าอยากจะไปภูเขาหรือจะไปออฟโรดอย่างเงี้ยครับ
อา อะฮะ
คือสามารถที่จะใช้เต็นท์ตัวนี้
อืม อืม
กางอยู่บนรถได้
โอเค
โดยที่ไม่ต้องกางกับพื้น
แต่เท่าที่เอ๋รู้จักกับ MAXLINER มาเนี่ย
ครับ
ไม่มีทำเต็นท์มาก่อนเลยนี่
เราไม่เคยทำครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่เรา
เออ
คิดค้นแล้วก็ลอง
โอ้
ประดิษฐ์
งั้นพี่สิทธิ์ต้องบอกแล้วว่าของเราเนี่ยถ้าเทียบกับของคนอื่น
ในลักษณะตัวใหม่ครับ ครับ
ของเราเป็นยังไงบ้างครับอย่างงี้
ของเราเป็นยังไงบ้างคือของเราลักษณะการใช้งานของเราเนี่ยคือตัวนี้จะเป็นเต็นท์ตัวเราเรียกว่าตัวรุ่นเล็กครับ
ครับผม
เพราะว่าตัวรุ่นเล็กเนี่ยเราจะสามารถวางอยู่บนตัว cabin
อา
ของรถได้
อาๆอะฮะ
เพราะว่าน้ำหนักที่อยู่ประมาณของเต็นท์นะครับประมาณ 89 กิโลกรัม
ครับผม โอเค
แล้วพ่อสามารถที่จะให้ คนเนี่ยเข้าไปนอนพักอยู่ในเต็นท์ได้2 คน
2 คนอา
โดยน้ำหนักเฉลี่ยคือคนละ100กิโลกรัมก็คือรับโหลดได้ที่200 กิโลกรัม
อ๋อ 200 กิโลกรัมนะครับ
ใช่ครับ ตัวเต็นท์ของเราก็จะมีฟูกมาให้ด้วยครับ
โอ
อยู่ด้านในค้รับ
โอ้โฮ
ความหนาของฟูกประมาณ40มิลลิเมตร
โอเคโอ้
ก็คือจะทำให้รู้สึกว่าเวลา
นุ่มๆนุ่ม
นุ่มในการที่จะนอนพักนอนหลับอย่างเงี้ยสบาย
นุ่มนุ่ม นะครับโอ้โฮแต่งาน
มาพร้อมกับตัวบันไดด้วยครับที่จะขึ้นไปคืออยู่ในเซตของการอยู่ในเซตของเต็นท์ด้วยครับ
โอเค โอเคเฮ้ยคือครบแล้วนะนี่คือถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบเป็นสายลุยเนี่ย
ครับ
มาที่เดียวครบจบกระบวนทุกท่าเลยอะเนี่ยมีมาให้นะครับ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ด้านหลังของเต็นท์ที่เป็นลักษณะตัวหลังคาของเต็นท์เนี่ยเราก็จะทำแตกต่างจาก
อา
เต็นท์ตัวอื่นเดี๋ยวผมขอพาชมดูด้านหลังครับ
อือฮึ อาไปดูครับ อะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับที่บอกนั่นก็คือเราจะมีเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะครับอันเนี้ย
หลังคาของเต็นท์ครับ
หลังคา
ก็คือลักษณะหลังคาของเต็นท์ของเราคือจะเป็นตัวพลาสติกครับ
อืม อา
แต่แบบนี้คือจะเป็นลักษณะ black แล้วก็ texture คือจะเป็น texture ของตัวพลาสติกที่เราผลิตเลยครับ
อา
ก็คือจะสัมผัสได้เห็นว่ามีลักษณะพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวพลาสติกอยู่
อาๆๆมี texture มี texture อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
ใช่มี texture อยู่ครับใช่ครับ
แล้วก็ยังมีเห็นมีไฟทับทิมมาให้
ใช่ครับ
นะครับเพื่อช่วย
ใช่ครับ
เท่ากับว่านี่ก็คือเอาแล้วใกล้เคียงแล้วใช้ know how ประโยชน์ของเราที่เราทำผลิตภัณฑ์แบบนี้พลาสติกแบบนี้
ใช่ครับก็คือต่อ ใช่ครับต่อยอดจาก
อา
ผลิตภัณฑ์ปัจจุบันที่เราทำอยู่เราก็มาคิดค้นเพิ่มเติมว่าเราจะเอาตัวปัจจุบันที่เรามีอยู่เนี่ยมาประยุกต์หรือว่า
โอเค อืม โอเค
ต่อยอดอะไรเพิ่มเติมได้บ้างเราก็เลยมาคิดว่าดีไซน์เราทำเป็นตัวหลังคาเต็นท์แบบนี้
โอเค แบบนี้ อา
ที่จะแตกต่างจากหลังคาเต็นท์อื่นๆที่เคยเห็นทั่วไป
อันนี้เท่ากับว่างานนี้ถือว่าเป็นงาน launch เลยไหม
งาน launch เลยครับ launching ครั้งแรกเลยครับที่นี่ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยที่เห็นนะเพื่อนๆและงานเนี้ยเขาจำกัดไม่ให้คนเข้ามาง่ายๆด้วยนะใช่ไหมไม่ใช่ประชาชนจะเข้ามาเห็นด้วยนะโอเค
ใช่ครับ ครับผมใช่ ใช่ครับจะต้องลงทะเบียนแล้วก็ถึงจะมาร่วมงานได้ครับ
ใช่ อะ โอเคนี่เราเห็นแล้วนะครับว่านี่คือเป็นหนึ่งคัน
ครับ
ยังไม่หมดเขายังมีมาอีกคันหนึ่งอ้าว อ้าวเราไปโชว์กันดีกว่าครับมาคันที่2นะครับก็จะเป็นตัว
ครับผม คันที่ 2ของเราก็จะเป็น Isuzu ครับ
เอาแล้วอันนี้
Isuzu ตัวใหม่แต่ว่าก็คือณตลาดบ้านเราก็คือตั้งแต่ปี 2020 ปลายปีมาครับ
ครับผม นี่
ของเราก็จะมีชุดแต่งเหมือนเดิมครับก็จะมี
อืม
Max Hood ครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือจะเป็นของ Isuzu เหมือนกัน ด้านหน้าครับเป็น Front Garnish
สเกิร์ตล่างอ๋อเหรอนี่
ครับ ตรงนี้ครับด้านหน้าบริเวณด้านนี้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ มาให้มา
Fender Flare ก็จะเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เราจะโชว์ตัวที่เป็นลักษณะ texture ครับ
อืมอืม
ก็คือจะเป็นพื้นผิวลายของตัวพลาสติก
มันอะไรรู้ไหมมันจะทำให้เหมือนแบบไม่ต้องไปสนใจมันมากอ่ะมันลุยได้กระแทกได้อันเนี้ยเออนะครับซึ่งมันจะใส่ได้ทั้งตัวขับ4ขับ2เพราะ
ครับ ใช่ครับ
Highlander ที่เอามาโชว์นี่คือขับ2
ใช่ครับ
ถูกไหมใส่ได้เหมือนกันหมดลุยนะครับแต่งเป็นแบบลุยอ่ะ
ถูกครับ ใช่ครับ แล้ว
ต่อฮะพี่ซิดมา
เราก็จะมี side step เหมือนกันครับแต่ ว่า
side step
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ fix ครับก็คือไม่สามารถจะพับได้เหมือนกับตัวที่เป็นของตัว Ranger ครับ
อ๋อ โอเค นะฮะ
ก็คือจะยึดติดเลยครับ
แต่ถ้าเอ๋อยากได้แบบ Ranger ก็ทำได้
ก็ทำได้ครับก็คือเรามีของมีให้เลือกครับใช่มีให้เลือกเป็น
ให้เลือก ให้เลือกอ่าฮะ
option ครับว่าลูกค้าสนใจชอบแบบไหนครับ
อืมอ่ะไปกันต่อนี่แอบข้างบนก็มีนะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ข้างบนนี้คือเรามีแต่ว่าคือเราไม่ได้ทำเองครับต้องบอกว่า
อ๋อโอเค
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอ่ะมาถึงด้านหลังอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นี่
ก็ อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็นท์อีกชุดหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็นชุดเต็นท์ตัวใหญ่สำหรับ ในการติดตั้งบนรถกระบะครับ
อื
ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัวเล็กเมื่อกี้ที่ว่า
ม
ตัวใหญ่ตัวนี้คือไม่สามารถติดตั้งบน cabin ของรถได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เนื่องจากว่าน้ำหนักของเต็นท์และน้ำหนักของคนที่ขึ้นไป
อืม ขึ้นไป
ใช่ครับ ดังนั้นตัวนี้คือจะต้องติดตั้งกับชุด
อืม
Max Rack ชุดนี้ครับที่เราเรียกว่า ชุดโครงสร้างของตัวการใช้งานครับเรียกว่า Max Rack ครับ
อ๋ออ่าฮะ ก็คือมาทั้งแบบสี่เสาอย่างนี้มาทั้งแบบโครงสร้างอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าตรงชุดนี้คือต้องแยกกันครับเพราะว่าตัว Max Rack เองเนี่ยคือสามารถนำไปใช้ในงานออฟโรดทั่วๆไปได้คืออย่างเช่นบางคนที่ว่าต้องการติดแผ่นที่ว่าใช้กู้รถเวลาติดลมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะยึดติดกับตัว
อ่า
Max Rack นี้ได้
อ๋อ
หรือว่าสมมติว่าจะเอาของที่เป็นบันได
อ่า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 
ในการเคลื่อนที่ไปที่อื่นก็สามารถวางบน
โอเค
Max Rack นี้ได้
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเต็นท์อยู่ด้านบน
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นเต็นท์ด้านบนครับ
ก็คือสามารถแล้วแต่เพื่อนล่ะว่าอยากจะแบบจะขนอุปกรณ์อะไรคืออาจจะไม่ใช่เต็นท์แบบนี้แต่สามารถเอามาช่วยในการขนยึดแล้วก็วางตำแหน่งของที่สูงอย่างนี้หรือยาวยึด
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
โอเคเพราะเอ๋เห็นแบบว่ามันมีสามารถปรับสูงต่ำได้อีก
ใช่ครับ
แล้วก็ยืดเข้ายืดออกได้อีก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็คือตัว support ตัวนี้ครับก็คือสามารถปรับระดับได้3 ระดับครับ
โอเคโอเค
เพื่อที่ให้ support ตัวการใช้งานจริงๆบางทีว่า
อืม
ลูกค้าอาจจะต้อง ทุกของที่ยาว
ครับผม
ก็อาจจะต้องปรับขนาดขึ้นไปให้เลยตัว
อา
ด้านหน้า cabin เพื่อที่จะไม่ให้กระแทกตรง cabin
โอเค
ครับ
นะครับอันนี้ก็ทำได้และตัวเต็นท์
และตัวเต็นท์ครับตัวเต็นท์นี่เป็นเต็นท์ตัวใหญ่
อะฮะ
ก็คือรับน้ำหนักได้200กิโลกรัมเหมือนกันก็คือได้2คน
อาๆๆๆ
แต่ว่าตัวที่แตกต่างคือตัวหลังคาครับ
อืม
หลังคาตัวนี้
อา
เราจะทำเป็นลักษณะทำสีครับ
แต่ทั้งหมดทั้ง2เต็นท์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น
ครับ
manual ใช่ไหมครับ
เป็น manual ครับ
เป็น manual นะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับเป็น manual ตัวนี้คือเวลาเปิดคือจะเปิดเป็น180ก็คือตัวหลังคานี่จะไปอยู่ด้านบนด้าน 180เลย
อะฮะ เออ
ครับ
ดีนะดีๆๆอันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำค้างนะครับแล้วก็โปร่งสามารถมองได้รอบทิศเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมีหน้าต่างรอบด้าน4ด้านเลยครับ
อา 360องศาอะพี่สิทธิ์พาไปดูอีกครับ
ใช่ครับ ครับผม อันนี้ด้านในเลยครับ
โอ้โฮเฮ้ย อันนี้คือ
ด้านในนี้เราเรียกว่า
อยากไม่อยากเดา
Max Sliding Tray ครับ
อะฮะ
ก็คือปกติเวลาที่เราซื้อของมาหรือว่านำของอะไรก็ตามครับที่มาจะขึ้นรถกระบะ
อืม อืม
เราก็ต้องพยายามดันเข้าไปข้างในเพื่อที่จะใส่ของชิ้นอื่นได้
อะฮะ อา
หลังจากนั้นเวลาที่เราจะเอาของลงเราชิ้นในสุดเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปบนรถกระบะแล้วถึงจะนำของลงมาได้
อืม อะฮะ
แต่ด้วยตัวนี้ เราไม่ต้องกระโดดขึ้นไปบนรถกระบะแล้วครับ
อา พี่สิทธิ์ดู
เราจะทำแบบนี้ครับ
นี่ครับ ก็คือ
ก็คือเราสามารถเลื่อนตัวนี้ออกมาเพื่อ รับโหลดรับสัมภาระที่เราต้องการบรรทุกหลังกระบะได้
โอ้โฮ
นอกจากนี้คือเราสามารถเลื่อนได้อีกหนึ่ง step ครับ
อา
ไม่ใช่แค่ step นี้คือ
อะฮะ
มาได้เพิ่มครับ
โอ้โฮก็คือ
ก็คือมี 2 step ครับ
ยกขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จับ
ใช่ครับ ก็จะง่ายในการที่จะบรรทุกของเอาเข้าไปในรถแล้วก็เอาออกมาครับ
อาๆ แล้วก็เลื่อนโอเคมีรางมาให้นะครับเฮ้ยโอเค
ใช่ครับแล้วก็มีตัว hook ให้ด้วยครับ
นี่
สำหรับรัดของครับเวลาที่วางของอยู่บน sliding tray
ครับผม
กันของเลื่อนกระแทกอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะใช้ hook ตัวนี้รัดสิ่งของให้อยู่บนตัว
ว้า
sliding tray ได้ครับ
วว้าวว้าวว้าว
ครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัวสไลด์ตัวนี้เนี่ยมีอยู่ในรถรุ่นไหนบ้างครับทำออกมารองรับรถรุ่นไหนครับ
ก็คือทำมาโตโยต้า
อ๋อมีครบ
มีครบครับที่เป็นรถกระบะครับ
อานะครับ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีครบครับ
อืมงั้นโอเคแล้วก็เวลาเอาเข้าเอ๋ต้องทำไง
ก็คือขอโทษนะครับก็คือสองมือนะครับจับแล้วก็กดลงหน่อยครับ
ครับผม อึ๊บ
แล้วก็ผลักเข้าไปครับ
อ๋อเฮ้ยง่ายอีกแล้ว
จะรู้สึกว่านิ่มครับนุ่มครับ
เออง่ายอีกแล้วไม่ยากครับแล้วก็
ครับอันนี้คือ step หนึ่งแล้วก็อีกทีเหมือนเดิมครับ
กด อา ก็จะเป็นล็อกเป็นแบบว่าช่วยให้มันแบบไม่ หลุดจากล็อกเออมันโอเค
ใช่ครับ เวลาที่รถวิ่งหรือว่าตอนที่เรา มีการเคลื่อนที่ก็คือจะสามารถล็อกไม่ให้มีการไหลออกมาครับ
อะฮะ สุดยอดสุดยอดอาไปแล้ว 2 คันแล้ว
ครับผม ครับ
มา คันที่3ดีกว่าครับ
ครับ ครับ
มีอะไรเรามาอยู่ด้านท้ายคันนี้รถอะไรอ่ะ
คันนี้เป็นโตโยต้าครับ
อันนี้โตโยต้า เราดูไฟท้าย
ครับ
อ่ะ
อันนี้คือ product ใหม่ของเราเหมือนกันครับ
ครับ
เป็นหลังคาครับ
อ่า
ชื่อของเราคือ Venture หลังคา Venture ครับ สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือดีไซน์รูปทรง
อ่าฮะ
ที่ให้รู้สึกว่ามีความ
อ๋อมัน
ทะมัดทะแมงใช่ครับแล้วก็ดุดันครับ
เรียบ โอเค
เดี๋ยวผมจะขอแสดง
มาฮะ
ปิดให้ดูกันครับอันนี้ปิดกระจกข้างครับ
เฮ้ยแต่ก่อนเอ๋รู้สึกว่ารถพวกนี้จะไม่มีกระจกเปิดแบบนี้ได้นะ
ใช่ครับก็คือจะเปิดข้างไม่ได้จะเป็นสไลด์ครับ
เออ
ครับ
อันนี้คือเปิดได้
อันนี้เปิดข้างได้ครับ
เอาล่ะ อ่ะ มาดูฝาท้ายกันนะฮะนี่ ปิดลงมาปึ๊บเออเนียน
นี่ครับ
มีนี่ด้วย
มีสปอยเลอร์ให้ครับ
เออ
ก็คือตัวสปอยเลอร์เนี่ยคือรถบางรุ่นก็คือจะมีตัวไฟเบรก
อ่าฮะ
ดวงที่3ก็คือขึ้นอยู่กับรถครับเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
ในบางประเทศเนี่ยเขาจะมีเรื่องกฎหมายครับว่า
อ่า
ถ้ารถคันไหนที่มีไฟดวงที่3แล้วเนี่ย
โอเค
คือจะไม่อนุญาตให้มีไฟดวงที่3 ที่แถวสปอยเลอร์อีกอย่าง Hilux เนี่ยครับคือเขามีไฟดวงที่3แล้วเราก็เลยไม่มีไฟตรงนี้ให้
ข้างบน อืมอืม อืมอืม โอเคครับ
ใช่ครับแต่ก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่ตกแต่งมาให้พร้อมกันแบบนี้เลยครับ
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนตา
ครับ
และแอบเห็นข้างบนพี่สิทธิ์ว่าเรามี rack หลังคาข้างบนนี่คือทำมาให้ในรุ่นแบบนี้ด้วยเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือเราจะ ตัวนี้เราจะพอดีเรา rack ออกครับแต่ว่าปกติคือเราจะมี
อ๋อ
rack ครับ แล้วก็จะมี
อ๋อ
crossbar ตัวนี้ด้วยครับ
อ่าฮะ
ก็คือ crossbar เนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ติดกับตัว rack
อ่า
หรือถ้าเราต้องการหลังคาที่ไม่มี rack
อ่า
เราก็สามารถใช้ crossbar ตัวนี้ติดโดยตรงกับตัวหลังคาได้เลยครับ
โอเคเฮ้ยแจ๋วเอ๋แอบถามพี่สิทธิ์ว่าเอ๋นึกอยากจะเอาเต็นท์พี่มาใส่อยู่ข้างบนเนี้ยมันรับน้ำหนักไหวไหม
ครับ ไหวครับ
ว้าว
ไหวครับตอบได้เลยครับ
เห็นไหม ก็คือแล้วแต่เลือกเลยว่าอยากจะเลือกเป็นแบบมาเป็นแบบ
ก็คือมาลักษณะวิสแม็ก rack
บิสแบบ
กับ Max Rack ครับสำหรับคือการใช้งานที่แบบออฟโรดแนวออฟโรดอะไรพวกนี้ครับก็คือสามารถใช้ตัวที่
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
Max Rack พร้อมกับตัวเต็นท์ได้หรือว่าถ้าบางคนที่
เออ
ต้องการจะเป็นหลังคา
เออก็ทำได้
ก็สามารถที่จะมี crossbar แล้วก็ติดตั้งตัวเต็นท์อยู่ด้านบนได้ครับ
เพราะ บางคนอาจจะกลัวเรื่องของการสัมภาระเปียก
ใช่ครับ
ฝนอันนี้มันลุยไปใช่ไหมแต่อันนี้การอะไรเปียกก็คือสามารถที่จะมาใส่ตรงนี้ป้องกันฝนได้ไปแบบพักค้างแรมแบบลุยฝนแบบหน้าฝน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะ
ทีนี้ลักษณะการเปิดปิดนะครับขอโทษครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะเป็นไฟฟ้า
ใช่ครับทีนี้ feature เพิ่มเติมของหลังคารุ่นนี้ก็คือเราจะมีในปุ่มเปิดปิดที่เป็นไฟฟ้าครับคือถ้าสมมุติเรากดปุ่มตัวกลางนะครับ
อืม ฮะ ครับผม
ประตูด้านท้ายจะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติ
ว้าว
เพียงแต่ว่าเราแค่ใช้มือค่อยๆเปิดขึ้นอีกนิดนึงครับแล้วก็จะสุดแล้วครับ
อ่า โอเค
ส่วนกระจกด้านข้างซ้ายขวาก็จะเหมือนกันคือเรากดปุ่มตรงนี้ก็คือจะไฟฟ้ากระจกด้านข้างซ้ายขวาก็จะเปิดขึ้นมาครับ
อ่าฮะ โอ้โหกันน้ำด้วยนะเพื่อนๆจะบอกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะแบบเสียนะเนี่ยเขาเป็นแบบกันน้ำซีลมาอย่างดีเลยนะครับแล้วปุ่มมีอยู่ข้างนี้ข้างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับกันน้ำด้วยครับ เรามี safety ให้ครับสมมติกรณีที่ว่า
อ่า
ระบบไฟฟ้าเกิด malfunction ขัดข้องไม่ทำงาน
ขัดข้องอ่ะ อ่า อ่าฮะ
ด้านนี้เราจะมีกุญแจเปิดที่เป็น manual ให้ครับ
อ๋อโอเค
จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเกิดขัดข้องอะไรก็คือ
เออๆๆครับผม
สามารถใช้กุญแจในการที่จะไขเปิดได้ manual เลยครับ
อะฮะ โอเคแต่เราได้มาข้างนี้ไม่มีกระจก
คราวนี้คือเราทำให้ดูอีกแบบนึงครับว่าถ้าสมมุติลูกค้า
ไม่อยากได้
ไม่ต้องการกระจก
อ๋อ
ต้องการให้มันทึบ
โอเค
เราสามารถที่จะ
ทึบก็ได้
ทึบก็ได้ครับ
อันคันนี้เป็นต้นแบบนะครับ
ใช่ครับคันนี้เป็นต้นแบบครับ
เพราะมันจะมีให้มีทั้งสาเดี๋ยวคนชอบต้นแบบนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยผมอยากได้แบบนี้ผมอยากได้ทึบข้างสว่างข้างอ่ะ
ครับ
โอเค
ทีนี้เพิ่มเติมคือถ้าสมมุติว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือเกิดกระจกข้างแตก
อา
หรือกระจกหลังแตก
อา
วิธีการเปลี่ยนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ต้องหา
ครับผม
spare part ในการเปลี่ยนแต่ถ้ารุ่นนี้
อืมๆๆ
วิธีการเปลี่ยนกระจกข้างหรือเปลี่ยนกระจกหลังนี่
อืมๆ
จะง่ายมากครับเปลี่ยนกระจกข้างคือตรงด้านบนตรงนี้ครับมันจะมีสลักล็อกครับ
โอเค
สลักล็อกตรงนี้คือจะทำหน้าที่ในการที่จะยึดตัวกระจกข้างไว้เพราะฉะนั้นสมมติว่ามีส่วนใดของกระจกข้างแตกเราต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่
อา อะฮะ
ก็คือเราสามารถที่จะถอดสลักตรงนี้กึกกึก
แล้วก็เปลี่ยนได้เลย
แล้วก็ยกตัวกระจกข้างที่แตกออกแล้วก็สามารถเอาบานใหม่เข้าไปใส่ได้เลย
เออ ง่าย
ง่ายครับในการที่จะเปลี่ยนแปลง
ง่ายคือ service ง่ายนะครับแล้วก็สั่งสมมุติว่าศูนย์ใกล้บ้านต่างจังหวัดก็สั่งมาแล้วก็แพ็กมา
service ง่ายครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนได้เลยเออง่ายอันนี้นะครับเรามาดูการตกแต่งคันนี้กันต่อดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม คันนี้ก็จะมีซุ้มล้อครับเหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้คือจะเป็นลักษณะเรียบครับ
มี Fender เรียบ
ก็คือจะได้ความรู้สึกที่ว่าเรียบแล้วก็นุ่มนวลเวลาที่เราลูบไปสัมผัสครับ
อะฮะ โอเค บันไดอันนี้บันไดที่เราคุ้นตา
ใช่ครับอันนี้จะเป็นบันไดข้างครับก็คือจะเป็น side step เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะพับเก็บไม่ได้
อืม อานะครับนี่นะอะมา
ครับผม แล้วก็จะมีตัว side molding ครับ
อืม
เป็น texture ครับอยู่บริเวณด้านข้างเหมือนกันครับ
อา อะฮะๆอาไปดูกันต่อนะครับมาด้านข้าง Fender ด้านข้าง
ก็จะจบที่ Fender Flare ด้านหน้านี่ครับ
อื มๆๆ
ก็คืออันนี้จะเป็นสำหรับตัว Toyota
อาโอเคนะครับแต่ว่าทิ้งท้ายอีกนิดหนึ่งเอ๋แอบเห็นว่ามีมาด้วยมาโชว์ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาอยู่แล้วเหมือนกันถูกไหมครับไอ้เรื่องของกล่องเก็บ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็คือ เป็นกล่องเก็บสัมภาระก็ได้ครับหรือว่า
อา
สมมุติว่าถ้าจะไปปิกนิกหรือว่าจะไปต่างจังหวัดตัวกล่องนี้คือติดตั้งอยู่ด้านข้างของรถกระบะครับ
อะฮะ อ๋อ
สามารถที่จะใส่ของเล็กๆน้อยๆหรือว่าใส่กล่องเครื่องมือใส่อะไรในการที่จะเดินทางแล้วก็ป้องกันการเปียกน้ำเปียกฝนได้ครับป้องกันการโดนแดด
อืม อืมๆ อืมๆ แข็งแรงด้วยบอกเลยนะครับอ่ะโอเคครับอันนี้คือแค่1บูธนะครับต้องขอบคุณพี่สิทธิ์มากนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ที่ เอามาให้พวกเราได้รู้นะครับว่ารถกระบะของเราที่มีอยู่หลากหลายรุ่นที่เราอยู่เนี่ยสามารถทำอะไรได้มากขึ้นต้องอันนี้ก่อนต้องบอกให้พี่สิทธิ์ทิ้งท้ายนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆสนใจในของตกแต่งทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่จะต้องติดตามที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ คือสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับก็คือที่ www.maxliner.com ครับหรือถ้าใครที่สนใจอยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวจริงสามารถไปเยี่ยมชมที่โชว์รูมของบริษัทได้ครับที่บริษัทวันด้าแพ็คที่อมตะนครชลบุรีครับ
โอเคครับก็ฝากนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ฝากติดตามด้วยวันนี้เราต้องไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ